สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้นั้นผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญชนิดราคา 10 บาท ในสมัยรัชกาลที่ 10 ปีพ.ศ. 2561 นะครับ กรุณาชมคลิปให้จบคลิปด้วยนะครับ จะได้รู้และเข้าใจว่าผมต้องการแบบไหนนะครับ ช่องทางการติดต่อนั้น เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูณตอนนี้เลยนะครับ นี่คือช่องทางการติดต่อของกระผมนะครับ ถ้าใครมีแบบที่เราต้องการในคลิปนี้ ถ่ายภาพและก็ส่งมาแบบชัดๆนะครับ ไม่อยากพลาดสิ่งดีๆจากทางช่องของเรากดติดตามไว้นะครับ เหรียญที่ผมได้ขึ้นให้ชมทางหน้าจออยู่ณขณะนี้ ช่วงแรกนั้นยังเป็นเหรียญแบบปกติ ผมยังไม่รับซื้อนะครับ เพราะว่ายังเป็นเหรียญที่หาง่ายและก็ยังมีจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันอยู่ทุกวันณตอนนี้นะครับ ปีพ.ศ. 2561 นะครับ แต่เหรียญที่ผมจะให้ราคาแพงถึงเหรียญละ 2,000 บาทนั้นถ้าสภาพสวยๆเป็นแบบไหนนั้นชมภาพครับ เห็นไหมครับ เหรียญแบบนี้เรียกว่าเหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ในวงการนักสะสมนั้นนิยมนะครับ แต่ว่าต้องปั๊มเคลื่อนมากๆ แบบเหรียญตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมณตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ ก็ชมเลยนะครับ ก็เป็นเหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับ เหรียญแบบนี้มีราคานะครับ ในคลิปนี้นั้นผมจะมารับซื้อปีพ.ศ. 2561 นะครับ ที่เป็นแบบปั๊มเคลื่อนดังภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมณตอนนี้นะครับ ถ้าสภาพสวยๆผมให้เลยนะครับเหรียญละ 2,000 บาทนะครับ แต่ถ้าหากว่าสภาพหย่อนสวยลงมาราคาก็จะลดหลั่งลงมาตามความสวยของเหรียญนะครับ ถ้าใครมีติดต่อเรามานะครับ ตามช่องทางติดต่อที่ผมได้ขึ้นให้ชมณช่วงแรกนะครับ ส่งภาพมาชัดๆนะครับ ผมจะได้ดูออกนะครับ ถ้าหากว่ายังไม่เจอหรือว่ายังไม่มีเหรียญแบบที่เราตามหาในคลิปนี้ ไม่ต้องส่งมานะครับ ต้องส่งมาตามคลิปนี้ที่ผมประกาศในลักษณะเหรียญที่มีลักษณะปั๊มเคลื่อนนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญชนิดราคา 10 บาท ปีพ.ศ. 2561 ในสมัยรัชกาลที่ 10 นะครับ ใครมีส่งมานะครับ ย้ำนะครับ ส่งภาพมาชัดๆนะครับ ถ่ายชัดๆนะครับ และก็ภาพนั้นไม่ต้องตกแต่งนะครับ ถ่ายแบบปกติธรรมดาแล้วก็ส่งมานะครับ ผมจะได้ประเมินราคาให้ถูกนะครับ ถ้าว่าท่านมีแบบที่ผมต้องการนะครับ และก็ย้ำอีกทีถ้ายังไม่มีแบบนี้ แบบที่ผมต้องการในคลิปนี้ ยังไม่ต้องส่งมานะครับ